วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์ “เต้าเต๋อจิง” บทที่ แปดสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ เมื่อรักษาสภาวะที่เกิดใหม่ไว้ได้ จึงมีพลังชีวิตไม่หมดสิ้น บัดนี้ขอให้เราเข้าสู่การอธิษฐานในเดือนแห่งการเกิดใหม่ ให้ฉันมองเห็น ได้ยิน รู้สึกได้ และรู้ว่า เมื่อสรรพสิ่งอยู่ในสภาวะเกิดใหม่ ย่อมเป็นช่วงเวลาที่มีพลังชีวิตแข็งแกร่งที่สุด ทั้งยังมีโชคลาภวาสนามากที่สุดด้วย ดังนั้น เมื่อเราอยู่ในสภาวะที่เกิดใหม่ ย่อมต้องเป็นสภาวะเจริญงอกงาม ที่มีความอ่อนโยนละมุนละไม และมีพลังชีวิตที่คึกคักแน่นอน ซึ่งเป็นสภาวะที่ซื่อสัตย์สงบนิ่ง และเรียบง่าย อันเป็นที่รักของผู้คน เป็นสภาวะกว้างใหญ่ที่รักษาความเป็นหนึ่ง มีสมาธิเสมอภาคและเปิดกว้าง เมื่อตนสามารถรักษาสภาวะที่เกิดใหม่ไว้ได้ จึงมีพลังชีวิตไม่หมดสิ้น ฉันรู้ว่าพลังของสิ่งเกิดใหม่คือความอ่อนละมุน ความอ่อนไม่ใช่ไม่มีหลักการ แต่เพราะไร้อัตตา ดังนั้นจึงสามารถให้อภัยความดีและความชั่วในโลกได้ ความละมุนละไมไม่ใช่ไม่มีความกล้า แต่เป็นเพราะมีความแข็งแกร่งและทรหด ดังนั้นจึงรักษาความซื่อสัตย์แต่แรกเริ่มไว้ได้ การให้อภัยสามารถยับยั้งภัยพิบัติ ความซื่อสัตย์สามารถทำให้จิตผู้คนใสสะอาดได้ ด้วยเหตุนี้ ความอ่อนโยนสอดคล้องกับเต๋า เมื่อสอดคล้องกับเต๋าจึงมีชีวิต ในทางกลับกัน หากคนเรามีความแข็งกร้าว แสดงว่ากำลังเพิ่มความเร็วให้เสื่อมถอย หากคนเราใช้อำนาจบาตรใหญ่ แสดงว่าพลังชีวิตกำลังกระจัดกระจาย เช่นนี้จึงเป็นการเดินสู่แนวทางที่ผิด ซึ่งสูญเสียเต๋าย่อมต้องดับ จงรักษาความอ่อนโยนไว้เถิด พลังแห่งการเกิดใหม่ของความอ่อนโยน คือพลังที่มีพลังชีวิตเต็มเปี่ยมที่สุดในโลก ฉันรู้ว่าคนเรามีชีวิตร้อยปี ทุกปัญหาล้วนเป็นการหลอมหล่อชีวิตใหม่ การหลอมหล่อประเภทนี้ คือการขจัดการคิดที่ไม่สอดคล้องกับเต๋าให้สูญสิ้นไปท่ามกลางการทำงาน เพื่อให้การคิดที่สอดคล้องกับเต๋าได้เกิดใหม่ หากคนเราสามารถรักษานิพพานแห่งการคิดอย่างต่อเนื่อง ให้การเลือกสรรทุกครั้งล้วนอยู่กับเต๋า เมื่อคนเรามีเต๋า งานจึงประสบความสำเร็จ แต่การยกระดับการคิดต้องมีการตระหนักรู้ หากมองไม่เห็นตนเอง เราจะตัดขาดจากโชคดีหรือโชคร้ายได้อย่างไร ดังนั้น ยามสงบจงสำรวจตนเอง หมั่นเพียรแสวงหาจากภายใน มีเพียงความวิริยะก้าวหน้าที่แลกการเติบโตได้ และต้องยืนหยัดเท่านั้นจึงได้มีชีวิตใหม่ ฉันรู้ว่าการตื่นตัวรู้แต่ละครั้งคือการเกิดใหม่ ความสัมพันธ์คือดินที่ฟูมฟักชีวิตใหม่ ในความสัมพันธ์ช่วงหนึ่ง หากพบว่าตนขจัดสิ่งใดมาก นั่นก็คือหลักสูตรที่จำเป็นต้องเรียน หากรู้สึกว่าตนชื่นชมสิ่งใด นั่นคือเปลที่ฟูมฟักความรัก ท่ามกลางชีวิต เหล่าผู้คนที่ทำให้ฉันไม่สบายใจ คือผู้อุปถัมภ์ที่แท้จริง เพราะสิ่งที่พวกเขาจุดประกายเป็นความมืดที่แฝงเร้นอยู่ในส่วนลึกของจิตใจเราพอดี ความเจ็บปวดที่พวกเขาได้สัมผัส คือแผลเก่าที่เราไม่รู้ตัว เมื่อประสบปัญหาจงแสวงหาจากภายในอย่างมีจิตสำนึก แม้จะมีแสงสว่างเพียงเล็กน้อย สักวันหนึ่ง เมื่อกำจัดฝุ่นผงหมดไป เมื่อนั้นจึงเกิดแสงสว่างขึ้นที่จิตภายใน แสงสว่างอันแรงกล้านี้สามารถสาดส่องไปทั่วทั้งแผ่นดิน หมายถึงจิตเข้าใจได้ลึกซึ้ง หรือตื่นตัวจึงมีพลังอันแข็งแกร่ง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพัน สี่ร้อยสามสิบสี่